ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะ9 โมงกว่าแล้วเนาะ
แต่สุดท้ายเราก็ในวันเพจเราก็ได้แค่สี่
ด้วยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชัยนาทดำเนินโครงการพัฒนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทสม.จังหวัดชัยนาท และการฟื้นฟูและเฝ้าระวังไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวจำนวน 200 ต้นครับ ให้กับเครือข่ายทสม.
ชุมชนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านและโดยเฉพาะท่าน วิทยากรจากมากมายแล้วก็มีผลมาถึงความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ กิจกรรมนี้นะคะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ฝากขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็กิจกรรมประสบความสำเร็จได้รับความรู้จากการอบรม
ประชาสัมพันธ์นะคะท่านนายกนะคะไปเนี่ยค่ะจุดบริเวณ
ที่เราเห็นนะครับเป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับ เป็นวิธีการเติมน้ำนะครับลงสู่ชั้นใต้ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้อง ธนาคารน้ำใต้ดินหากไม่มีการสำรวจพื้นที่นะครับ ท่านทำเป็นร้อยบ่อ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเราสำรวจจุดรวมน้ำนะครับ ได้การขุดอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นทรงกลมก็ได้ เศษ อิฐบล็อก เศษปูนนะครับ ระวังหินจะโยนใส่กันนะครับ ยังไม่ต้องรีบครับ เหลืออีกบ่อหนึ่งนะครับ ยกจับได้ง่ายนะครับ30 เซนประมาณ30 เซนนะครับขั้นตอนต่อไป เข้าใจผิด หินคือการขยายพื้นที่ซับน้ำนะครับ2 นิ้วอัตราการแลกเปลี่ยนระหว่างนะครับ อากาศในชั้นดินนะครับ ลองทำในบ้านท่านนะครับ สิ่งที่ได้มันจะได้เปลี่ยนยิ่งดีครับ อัตราการซึมก็ยิ่งดี ก็ เราเพิ่มอัตราการแลกเปลี่ยนให้เขาอากาศออกได้ไหมชั่วโมงนึงได้ประมาณ 5-6 พันลิตร สภาพดินไม่ต่างจากหนองมะโมง ก็ PVC อาจจะปรับมาเหลือขนาด1 นิ้วหรือ
อ๋อ มีธนาคารน้ำใต้ดิน
แต่ดินปุ๊บต้นไม้ก็ใช้ประโยชน์ก็จะไม่เหี่ยวไม่เหมือนที่อื่นจะเหี่ยว
อ๋อ อ่า ลมเย็น หนึ่งสองสามค่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้ครบ9เลขแล้ว
แสดงว่ารางวัล